นี่ อย่าเพิ่งคิดมากไปเลยนะคะ คุณนรินทร์เธอก็แค่สงสัย มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ เอาแบบนี้ไหมคะ เดี๋ยวมิตาจะลองไปคุยกับคุณวิมาลาดู บางทีผู้หญิงด้วยกันอาจจะคุยกันง่ายกว่า
หรือที่เธอต้องมาทำงานในที่ไกลๆเพราะอยากจะหนีปัญหาเรื่องนี้
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ คุณวิมาลาเธอก็น่าสงสารมากนะคะ มิตาเคยผ่านมาแล้ว มิตาเข้าใจดีค่ะว่ามันรู้สึกยังไง
คุณรู้ไหม ว่าตอนนี้เนี่ย คุณเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉาที่สุดในโลกเลยนะ
ทำไมเหรอคะ
ก็คุณมีผมที่คอยรัก คอยดูแลอยู่ตลอดเวลาไงคนดี ใช่ไหม หืม
อืม ค่ะ